สวยมาก ดูดูฟ้าค่ะ ท้องฟ้าสวยงาม ส่วนใหญ่ก็เป็นท้องฟ้าสีคราม ทะเล สวยมากเลยค่ะ สวย ย้อยเป็นระยะเลยนะคะ ทุกคนดอกหญ้า นี่คือ ดอกและลูกสักค่ะ สวยงาม จะพาไปดู ดอก ฟังเสียงนกร้องกันนะคะทุกคน หมู่บ้านซับมะขาม หมู่หก นี่คือ ดอกและลูกสักค่ะ สวยงาม คลิปธรรมชาติสุดๆเลยค่ะทุกคน ผีเสื้อ เยอะค่ะ พาชมธรรมชาติรอบกองทุนกันนะคะทุกคน เราทำคลิปยาวค่ะ คลิปธรรมชาติสุดๆเลยค่ะทุกคน ผีเสื้อ เยอะค่ะ ลูกสักสวยมากเลยค่ะ อยู่ที่กองทุนหมู่บ้านของดิฉันนะคะ ค่ะ เลยเป็นธรรมชาติ เจ้านกน้อยร้องทักทายเรา ทุกคนดอกหญ้า หมู่บ้านซับมะขาม หมู่หก เลบ้านฉันช่างสวยงามยิ่งนัก ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะทุกคนโอ้โหตรงนี้ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ ดอกสัก และลูกสัก ดูท้องฟ้าสิคะทุกคน สีฟ้าตัดกับสีเขียว ช่างงดงามยิ่งนัก มีเมฆนิดหน่อย นอกนั้นเป็นท้องฟ้าทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ ดอกสัก และลูกสัก ดูท้องฟ้าสิคะทุกคน สีฟ้าตัดกับสีเขียว ช่างงดงามยิ่งนัก ดอก แล้วก็ออกลูกพร้อมค่ะ ลูกสักสีเขียว มีเมฆนิดหน่อย นอกนั้นเป็นท้องฟ้าทั้งหมดเลยค่ะทุกคน สักและลูกสักนะคะ ชมนกร้องกันตามธรรมชาติ คลิปธรรมชาติสุดๆเลยค่ะทุกคน ผีเสื้อ เยอะค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นธรรมชาติ เจ้านกน้อยร้องทักทายเรา จะพาไปดู ดอก สักและลูกสักนะคะ ชมนกร้องกันตามธรรมชาติ คลิปธรรมชาติสุดๆเลยค่ะทุกคน ผีเสื้อ เยอะค่ะ เวน หมู่บ้านของเรา ดอกพงก็สวยนะคะ ฟังเสียงนกร้องกันนะคะทุกคน ฟังเสียงนกร้องกันนะคะทุกคน คลิปธรรมชาติสุดๆเลยค่ะทุกคน ผีเสื้อ เยอะค่ะ เลบ้านฉันช่างสวยงามยิ่งนัก นี่คือ ดอกและลูกสักค่ะ สวยงาม วันนี้ วันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ท้อง มีเมฆนิดหน่อย นอกนั้นเป็นท้องฟ้าทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ต้นสักต้นใหญ่มาก ท้องฟ้า สีฟ้าสวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยงาม เวน หมู่